อ่าทำไมว่าหนูแบบนี้ล่ะแล้วเราเจอกันใหม่นะคะเราไป เดี๋ยว เอ๊ะทำไมทำแบบนี้ล่ะ ทำไมพูดจาแบบนี้อืมเดี๋ยวโกรธเลยนะ พ่อแม่หนูสอนมาค่ะทุกคนพ่อแม่หนูสอนมาดีมาก บ๊ายบายแล้วเราเจอกันขอให้พี่โชคดีนะคะ พี่อะไรเนี่ยบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้ว ปุยปุยพี่ชื่ออะไรเนี่ยบ๊ายบายนะคะ ไม่สนใจหรอกไป ออกจากซีรีบัม let's go let's go let's go ไปกันตอนทุกคนแรกๆพี่ก็กลัวแต่พอสั่งกันสูไปก็ช่วยไม่จริงอย่าพูดอย่างนี้ อย่าพูดแบบนี้ทุกคนทุกคนหน้าตาดีสำหรับหนูเพื่อนหนูรักทุกคนมากๆจริงนะ ส่งไปสวรรค์เลยจ้ะทุกลากันนะคะพี่แล้วเจอกันใหม่พี่ก็ยังสามารถมาดูไลฟ์หนูได้แต่ไม่ใช่ไลฟ์หนูในนี้แน่นอนนะคะแล้วเราเจอกันบ๊ายบาย